มาเลยนะครับ2006
ดูเผินๆก็คงเป็นโปรโมชั่นอันหนึ่ง นะแจกให้คนไปเที่ยวฮาวายแต่จริงๆเราแจกให้คนไปเที่ยวฮาวายด้วยความรู้สึกที่ว่ามันมีความเป็น สากลมันมีความเป็นอะไรที่เป็นระดับโลกนะฮะเป็น VJ Singh เป็นเรื่องของกอล์ฟเป็นเรื่องของความเก่งของคนไทยเป็นเรื่องของความสามารถของไทยเราก็พยายามจะสอดแทรกตรงนี้เข้าไปในทุก element ของการจัดกิจกรรมของเรา นะครับ ตอนนี้มาดูว่าในแบรนด์สิงห์ในความเป็นแบรนด์ระดับสากลจริงๆเนี่ยมันก็ จะพูดไปก็มันจะมีแคมเปญหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับในปีที่เข้าสู่ปีที่ 75 ของบุญรอดบริเวรีในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นปีที่ 30 ของการที่สิงห์มี อยู่ในประเทศอังกฤษ นะฮะก็เป็นการฉลอง 30 ปี ของสิงห์ในอังกฤษซึ่งเราก็ทำแคมเปญอย่างจริงจังแล้วก็เชื่อว่าเป็นแคมเปญของแบรนด์ไทยแคมเปญแรกๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสสร้าง exposure กับ คนในอังกฤษจริงๆ นะครับ นอกจากที่เราเคยเห็นการบินไทยอยู่บน รถแท็กซี่ที่ลอนดอนหรือว่ารถสองแถวก็คงจะเป็นสิงห์นะครับ ก็จะมี <coughs> รถบัสสองชั้นรถแท็กซี่ลอนดอนแคปแล้วก็มีทั้งสถานี underground พวกนี้มี 400-500 จุดทั่วกรุงลอนดอนเป็นเวลามากกว่า 3 เดือนนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการ ขยายฐาน การทางการตลาดเป็นการรักษาฐานทางการตลาดเป็นการ ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นรู้สึกว่าโอ้มันมีแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งมันเริ่มมี activity เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสมัยก่อนเราคงนึกว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเบียร์สิงห์เบียร์ไทยก็คงจะอยู่ตามร้านอาหารไทยณวันนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็มี เครือ ผับของ JD Wetherspoon 600 แห่งทั่วเกาะอังกฤษก็มีเบียร์สิงห์ขายแล้วนะครับ หรือว่าเช่นที่สนามแมนซิตี้ นะเราก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ก็ เบียร์สิงห์ก็เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับในสนาม แล้วก็เป็น Official Club Beer ของแมนซิตี้อยู่นะ แมนซิตี้นะครับ มีอีกอันนึงเป็นลักษณะของการ ร่วมมือกับรายการต่างประเทศรายการหนึ่งที่ ทุกท่านก็คงจะพอจะรู้จักกันดีนะครับ
Hey, this is Joe Rogan from Fear Factor, and we are coming back with all new episodes December 6th. And we want to thank Singha Beer for coming on board with us this season and being one of our sponsors, giving away a great trip to Thailand. We really look forward to working with you guys in the future.
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็พยายาม make สร้าง exposure ของแบรนด์ไทยนะเข้าไปอยู่ใน Fear Factor ซึ่งที่ผมฉายให้ท่านดู คลิปนู้นคลิปนี้บ้างก็อยากจะให้ได้เห็นภาพว่าจริง ๆ แล้วการทำงานของแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่พยายามจะ สร้างความภูมิใจระดับสากลเนี่ยเราก็ทำมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะในหลาย ๆ รูปแบบอย่างไรก็ตาม ก็มีความพยายามในทุกวิถีทาง นะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของ Amazing Race หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อจะรักษาสัมพันธภาพกับผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของงานที่เกี่ยวข้องกับงานกีฬา การแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกสำหรับมวยไทย ครั้งแรกในโลกที่จัดขึ้นที่ลาสเวกัสก็จัดไปแล้วเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ โดยสิงห์เป็นผู้จัดการให้เกิดขึ้น หรือว่าเป็นพวกงานเทนนิสงานกอล์ฟต่างๆ เราก็คงได้รู้จักได้เห็น กิจกรรมที่แบรนด์เบียร์สิงห์พยายามที่จะสร้าง relationship กับลูกค้าของเขานอกเหนือจากงานโฆษณาที่เห็นอยู่บนจอทีวีนะครับ หรือว่าแมนซิตี้ที่เพิ่งจะมาเตะบอลกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับวีเจซิงนะหรือว่าในเรื่องของเพลงก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า channel ของดนตรีเรื่องของคอนเสิร์ต เป็นอะไรที่แบรนด์สิงห์มีความแน่วแน่แล้วก็มีcommitment กับในส่วนนี้อย่างมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเอา นักดนตรีจากต่างประเทศมาให้คนไทยได้ชม นะฮะเดี๋ยวเราคงจะไปพูดถึงงานของอัสนี-วสันต์แล้วทำไมเราจะไม่สามารถเอาให้งานของคนไทยเนี่ยให้มันไปอยู่ในต่างประเทศแล้วก็มี World Tour อย่างแท้จริงเกิดขึ้นอย่างจริงจังในโลกนี้ให้ได้นะครับ ผมคงขอ สรุปนิดเดียวครับว่าบทเรียนจากแบรนด์ไทยๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าคงไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรที่เป็นเรื่องเป็นราว เอามาให้ท่านทั้งหลายในห้องนี้ได้รับฟังนะแต่ว่าเราเชื่อว่าการทำแบรนด์ การสร้างแบรนด์โดยไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่อยู่บนจอทีวีหรือว่าเป็น traditional media หรือจะ non traditional media อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยมันความสำคัญมันคงสิ่งที่เราได้เป็นบทเรียนจากแบรนด์เบียร์สิงห์นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของแก่นแท้ความเป็นตัวตนจริงๆของแบรนด์ message ที่เราสร้างออกมาเนี่ยมันต้องไม่ fake นะฮะไอการที่จะไปร้องเพลง แล้วคนไทยทำเองหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ อาจจะสามารถจะสื่อสารได้เข้าใจในระดับหนึ่งแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องถามว่าแล้วตัวตนเราจริง ๆ อยู่ที่ไหน นะครับ มีความต่อเนื่องและมีทำกันอย่างจริงใจ การความต่อเนื่องความมี commitment เนี่ยมันแสดงถึงความจริงใจในความเป็น national pride หรือความภูมิใจในประเทศชาติเราจริงๆนะฮะและสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของความสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือเทรนด์ของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งอันนี้ผมคิดว่านักการตลาดทุกคนก็ คงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ อีกสักประมาณ 20 นาทีข้างหน้าเนี่ยผมก็จะมีคุณฉัตรชัยซึ่งเป็น Marketing Director ของทางบุญรอดนะครับ ก็จะมาพูดกับท่านทั้งหลาย ในเรื่องของ ปรากฏการณ์ทางดนตรีคอนเสิร์ต World Tour ของอัสนีและวสันต์ นะครับซึ่งผมคงมีหน้าที่ที่จะปูภาพให้พวกท่านเห็นว่าเรามีความพยายามอย่างยิ่งนะครับ แบรนด์เบียร์สิงห์ในการที่จะก้าวสู่ความเป็น international brand อย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นผมคงขอหยุดส่วนของผมสักตรงนี้นะครับก็ขอท่านชม ภาพวิดีโอนะครับ
เกิดเป็นคนด้วยกาย หัวใจต้องเป็นอย่างสิง สู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า
สิงห์คอร์ปอเรชั่นสร้างปรากฏการณ์ทางดนตรี World Tour Concert คนหัวใจสิงห์ อัสนี วสันต์โชติกุล ซิดนีย์ LA นิวยอร์ก ลอนดอน และทั่วประเทศไทย
ปีนี้มันเป็นปีที่บุญรอดบริวเวอรี่ครบรอบ 75 ปีนะครับผมเนี่ยทำงานในส่วนของสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ได้รับโจทย์มาว่าจะทำยังไงเพื่อเฉลิมฉลอง 75 ปีบุญรอดดี การตั้งโจทย์เนี่ยเราก็ทีมงานก็คือว่าเราอยากสร้างปรากฏการณ์ นะครับเราได้คำว่าปรากฏการณ์มาก่อนสำหรับแคมเปญนี้เป็นเรื่องแรกนะครับพอมาปรากฏการณ์เนี่ยเราต้องการปรากฏการณ์เนี่ยเพื่อบอกอะไรกับลูกค้าของเรา ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องการขอบคุณ นะครับ 75 ปีเราอยู่มาได้เนี่ยคงไม่ใช่เพราะว่า บุญรอดอย่างเดียวหรือเพราะสิงห์อย่างเดียวแน่นอนมันเป็นการสนับสนุนจาก ลูกค้าทุกคนของเรานะครับนั่นคือไม่ว่าคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือการขอบคุณ ขอบคุณอย่างไรให้ได้คนจำนวนมากที่สุดขอบคุณอย่างไร ให้มีผลกับสิงห์มากที่สุดคือมีผลตอบแทนมีผลในส่วนร่วมกันมากที่สุดนะครับ ก็มาด้วยคำง่ายๆคือคอนเสิร์ตก็ลอยมาก่อนเลยแล้วจัดคอนเสิร์ตสิ ผมเองก็มองว่าจัดคอนเสิร์ตมันคงเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วก็คุยไปคุยมามันก็แตกคำว่า World Tour ขึ้นมา ทุกคนมองว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทของคนไทย เราเอาคอนเสิร์ตนอกอะไรต่างๆจากเมืองนอกเข้ามาให้คนไทยได้ดูมากมายก่ายกอง วันนี้เราเริ่มบุกตลาดโลกด้วยการจะเป็นสนับสนุนทีมฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงขนาดมีภาษาไทยอยู่ในสนามนะครับ VJ Singh นะครับหรือฟอร์มูล่าวันที่เราเข้าไปแล้วนะครับกับอื่นๆกิจการอื่นๆมากมายก่ายกองเนี่ยทำไมวันนี้เราไม่เอาอะไรจากของคนไทยออกไปให้ต่างประเทศบ้าง มันก็เลยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วว่า World Tour Concert เป้าหมายต่อไปคือใครล่ะที่จะมาตรงคอนเสิร์ตนี้ได้ดีที่สุด เป็นชื่อแรกเลยไม่ใช่ชื่อสองชื่อสาม